สวัสดีครับ วันนี้ก็มีสวนทุเรียนมาให้ชมกันอีกหนึ่งแปลงนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ เป็นสวนทุเรียนเกือบ 100%นะครับผมขนาด 50 ไร่นะฮะ เป็นที่โฉนด 38 ไร่นะครับ แล้วก็นอกโฉนดใบภบท5จำนวน 12 ไร่นะครับผม ใครที่สนใจอยากจะมีสวนทุเรียนเป็นของตัวเองนะครับ ก็ให้ดูสวนนี้นะครับ
Okay.
ก็สวยเลยแหล่งน้ำ อุดมสมบูรณ์ดีนะครับผมสำหรับเอาไว้บำรุงต้นทุเรียนของเรานะครับผม นะฮะใครที่ สนใจก็ต้องโทรมาได้นะครับผมมีสวนพริกไทยประมาณสัก100ต้นนะครับผม ราคาแปลงนี้นะครับผม50ไร่ ขายกันในราคา50ล้านบาทนะครับผม เจ้าของที่บอกว่าต่อรองราคาได้นะครับใครสนใจก็มาชมพื้นที่จริงได้นะครับผมที่อำเภอท่าใหม่นะฮะ หรือสนใจแล้วโทรมาเบอร์ที่ขึ้นอยู่ ตอนนี้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ